เอา โอ้ ฝั่งนี้ก็เป็นรถบำรุงทางขนาดเล็กนะครับ สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย อาสตอม4205ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 ขบวนสินค้าครับ
ที่สถานี
สวยเข้ามา นี่ก็จะ4 ทุ่มแล้วนะครับ
กรุงเทพสุราษฎร์ธานีผู้โดยสารและระดับที่2สัมภาระของท่านถูกส่งลงจากรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะในชานชาลาที่ 2เป็นขบวนพิเศษนี้จะประการขบวนทางใต้กรุงเทพสุราษฎร์ธานี นำสิ่งของสัมภาระของท่าน
ขบวนสินค้า
เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ผมไม่แน่ใจหมายเลขนะฮะว่าขบวนอะไร
Train from Bangkok to Surat Thani. Thank you. ท่านที่มาส่งญาติมิตรของท่านขอความกรุณา
มีรถจอดอยู่ชานชาลาที่2ครับเป็นรถดีเซลราง น่าจะขบวน39นะฮะ กรุงเทพสุราษฎร์ธานี ส่วนตู้สินค้านั้นยาว ยาว ฉากหลังเป็น นั่นแหละไฟแสงสี ปึ๊บแป๊บปึ๊บแป๊บอยู่เลย ตู้สุดท้ายครับ น่าจะมาจอดเปลี่ยนหัวรถจากที่นี่ หรือเปล่า หรือว่าจะเดินทาง ยาวเลย ใกล้จอดแล้วนะมาช้าๆอย่างนี้จะจอดนะครับ
ขบวน39จากสถานีชุมทาง ปลายทาง
นี่ก็มีขบวน39ออกมานะครับโอ้มีคน
สุราษฎร์ธานีค่ะนี่คือบางบุรุ station
ขึ้นไปปีนเล่นบนตู้ด้วยเด็กหรือเปล่านะขึ้นไปเมื่อกี้ หมอลำก็ดึงดังดึงดังเหลือเกิน ขบวน39กรุงเทพสุราษฎร์ธานี ดีเซลรางรถแดบูครับหมายเลขแรก2522มองไม่เห็นเลขครับ ออกไปแล้ว เดินทางโดยปลอดภัย ขบวนนี้นะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าเป็นขบวน726นะฮะ น่าจะสับเปลี่ยนหัวรถจักรตรงนี้แล้วก็ ออกเดินทางรอหัวรถจักรใหม่มาสับเปลี่ยนแล้วก็ไป สัก 5 ทุ่มครึ่งก็ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จอดอยู่ที่นี่แต่วันนี้เราอยู่ไม่ถึงนะครับ ตอนนี้เรามาทางด้านทิศใต้ของสถานี หมอลำก็เลิกแล้วนะครับผู้คนก็เดินทางกลับ ที่นี่สถานีกลางบางซื่อป้ายที่เราเห็นอยู่ ส่วนนี้ อัลสตอม4205ผู้ที่ลากขบวนนี้มา คนก็เดินผ่านกันสบายใจ ขบวน726รอสับเปลี่ยนหัวรถจักรนะ ระหว่างนี้ก็จะมีผู้คนเดินข้ามไปข้ามมา เขาถอดพ่วงออกแล้วนะ คนก็เลยเดินข้ามไปข้ามมาได้ ก็รอหัวรถจักรมาสับเปลี่ยน น่าจะเป็น4151นะ เห็นวิ่งไปรอ งานหมอลำจบเวทีเก็บเรียบร้อยครับ วงดนตรีเครื่องดนตรีเก็บแล้ว ผู้คนก็ทยอยเดินทางกลับกัน แต่ขบวน726นี่ยังจอดรออยู่ คันนี้ก็รอเปลี่ยนหัวรถจักร รถจักร ใช่รถจักรสับเปลี่ยนไม่ได้นะใช่นะน่าจะเป็นขบวน52อ้าวเข้ามาเอาคนก็เดินผ่านเฉยๆนี่แหละ GEA ทำขบวน 4553 ครับมีหูนะครับมิกกี้เมาส์มีหู ขบวน52เอ้ย51นะไม่ใช่52มั่วแล้ว ขบวน51นะครับ51เมื่อกี้ก็พูดผิดแน่เลย52กรุงเทพเชียงใหม่ ขบวนสุดท้ายสายเหนือ ส่วนนั่น นักท่องเที่ยวนะไม่ใช่นักท่องเที่ยวนั่นน่ะ เที่ยวกลางทางเลยครับ รถจักรก็จะสับเปลี่ยนหัวรถจักรนะรอทางกันอยู่ โอ้ คนก็จะเดินข้ามนะครับ โนนมองไปไกลๆมีนักท่องเที่ยวด้วยไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ <laughs> ขอฉี่หน่อย อาสตอม4205ก็พร้อมสับเปลี่ยนหัวรถจักรขบวน สินค้า726ขบวน51เข้ามาแล้วก็พร้อม ผู้คนก็ยังเดินทางข้ามรางกันไปมาตามปกติ รถสินค้าก็จอดรอแล้วครับข้างๆนั้นก็จะเป็นขบวน51กรุงเทพเชียงใหม่จอดข้างๆกัน ขบวน51ได้สัญญาณ ทำขบวนออกจากชานชาลา2บางซื่อแล้ว ตัวรถก็เคลื่อนตัวออกไปแล้ว เดินทางโดยปลอดภัย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านสำหรับขบวน51กรุงเทพเชียงใหม่ รถจักรที่จะเข้ามาสับเปลี่ยนนั้นก็คือ Alstom 4151 จะเข้ามาชานชาลาที่ 3 ส่วนชานชาลาที่ 4 นั้นก็จะเป็น Alstom 4205 ที่ถอดหัวออกไปเมื่อครู่ ก็จะวิ่งกลับเข้าโรงรถจักร ทำการนอนหลับพักผ่อนต่อไปฮะนี่ก็ดึกแล้ว Alstom 4205 อ้าว จอดให้คนลง ไปได้ไปได้โอเค รถ จาก Alstom 4151 ฮะกำลังเข้ามา สมควรแก่เวลาทำขบวนกัน ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาครับแสงไฟสาดส่อง กระทบรางเป็นเส้นๆก็ดูสวยงาม มาแล้วครับส่วนคนก็จะเดินข้ามนะ อาจจะข้ามไม่ข้ามไม่ข้ามก็รอเอาข้ามเอา หนึ่งสองสามเอาข้ามไปเอาเร็วเร็วเร็ว ส่วนรถจักรจ่อเข้ามาแล้ว คนรอก็รอคนไม่รอก็ไม่กลัวนะก็เดินข้ามไปเลย เอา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  โอ้ กูไม่สน <laughs> สุดยอดเลย ความเมาเป็นเหตุ เพราะทุกคนนั้นดื่มเหมือนกันหมดเลยครับ เอาช่างมันเถอะ อัลสตอม4151โอ้ เดี๋ยวต่อท่อลมนะ ขึ้นปฏิบัติหน้าที่กัน ไม่เอี่ยมนะ4151ตอนนี้ก็เร่งเครื่อง รถ เบาเครื่องลงแล้ว เสียงเครื่องนิ่มมากครับ ขบวนสินค้าในยามค่ำคืน อัสตอม4151ทำขบวน ใหม่เอี่ยม สีนี่เงาวับเลยฮะ ขบวนสินค้า726ออกเดินทาง ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อ ตามด้วยสินค้าอีกขบวนครับโอ้โห ไปไหนเนี่ยแม่วันนี้ผมโชคดี นี่ขบวนอะไรเนี่ย ไม่รู้จักนะครับ4ต้อง2ครับ อัสตอม4ต้อง2โอ้ยขบวนสินค้าเบิ้ลคู่เลย ตามหลังกันไปเลยเอาโอเคเลย ชอบมากชอบมาก นี่ก็ขบวนยาวๆนะครับนั่นน่ะ ตามหลังกันไปน่าจะจอดรอแป๊บหนึ่งนะให้คันหน้าไปก่อน หรือไล่กันไปเลย จอดรอแถวนี้หรือว่าตามหลังน่าจะตามหลังค่อยๆเคลื่อนไป วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพามาชมนะฮะสองขบวนสินค้า คันนี้มาถือว่าเป็นของแถมนะครับนานๆเจอมากันแบบนี้ปกติผมก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับขบวนสินค้าพวกนี้ เพราะมันดึกส่วนมากก็มากันดึกนะฮะ จอดนิ่งแล้วค่อยๆไหล ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยออกตัว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ ขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อที่งานหมอลำแล้วก็ สถานีชุมทางบางซื่อนะครับ วันนี้ก็กราบลาทุกคนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ